สวัสดีค่ะนักศึกษาเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงบทที่สองแล้วนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทยเพื่อสื่อสารในงานอาชีพนะคะ หลังจากที่คาบที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอ่าถ้อยคำแล้วก็สำนวนเนาะ ทีนี้นะคะก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่เรื่อยๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับระดับภาษานั่นเองนะคะ ก็เชื่อว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้ยระดับภาษาคืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยระดับภาษาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ ภาษามีระดับด้วยเหรอนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีระดับค่ะ โดยเฉพาะในภาษาไทยของเรานะคะ ภาษาไทยเนี่ยถือว่า มีลำดับชั้นนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ อย่างเวลาพวกเราเนี่ยอ่าอย่างคำว่ากินนะคะ อย่าง คำที่อาจารย์เอามายกตัวอย่างเนี่ย อย่างคำว่ากินเนี่ยที่มีความหมายถึงสื่อถึงคำว่ากินเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยก็อาจจะมีคำว่า eat คำเดียวเนาะ แต่อย่างของภาษาไทยเนี่ยค่ะ โอ้โห มีเยอะมากนะคะ หลายคำ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ โอ้โห มีตั้งแต่เสวยนะคะ ใช้กับพระมหากษัตริย์เนาะ สุภาพมาหน่อยก็จะเป็นรับประทานนะคะ ทาน กิน เด็กๆเนาะ ใช้คำว่าหม่ำ อ่า ถ้าเพื่อนกันก็อาจจะเป็นยัด หรือถ้าแบบ ไม่สุภาพหน่อยก็อาจจะเป็นคำว่าแดกนะคะ หรืออย่างกำเมืองเฮาอีหนอใช้คำว่าอย่างดีฮากเลือด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือคำสรรพนามเห็นไหมคะ แตกต่างกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ข้าพระพุทธเจ้าเอ่ย ข้าพเจ้า ดิฉัน หนู น้อง ไม่สุภาพก็กู อ๊วอย่างเงี้ยนะคะ ฮา หรืออาจจะแบบพูดกับคนรักเนาะ ก็อาจจะเป็นเขา ตัวเอง ดิฉัน เบบีอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่นะคะ เห็นไหมคะว่าภาษาเนี่ยมันมีระดับเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยระดับภาษาหมายถึงอะไรนะคะ ระดับภาษาก็หมายถึงการใช้ถ้อยคำสำนวนค่ะ ที่เป็นการใช้ถ้อยคำสำนวนในการสื่อสารให้เหมาะสมกับฐานะบุคคล โอกาส แล้วก็กาลเทศะนั่นเองนะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการสื่อสารค่ะอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมคะ เวลาเราจะพูดกับอาจารย์ในโรงเรียนเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ อาจารย์คะ หนูจะเรียนให้อาจารย์ทราบเรื่อง เอ่อ ที่หนูจะขออนุญาตลาค่ะ นี่เป็นต้นนะคะ จะขออนุญาตลาไปทำธุระร่วมงานแต่งอะไรก็ว่ากันไป ใช้ภาษาที่สุภาพเนาะ ในขณะที่เราพูดกับเพื่อนในห้องเรียน เธอเธอ เราจะบอกให้เธอรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราไม่มานะ เราจะไปงานแต่งพี่สาวอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับภาษาก็หมายถึงการใช้ถ้อยคำสำนวนนะคะ ให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะเหมาะสมกับบุคคลในฐานะต่างๆที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดู อันต่อไปนะคะ ถามว่าระดับภาษาเนี่ยสามารถจะแบ่งภาษาได้กี่ระดับบ้างนะคะ ก็แบ่งได้หลายระดับเลยนะคะ แล้วก็แบ่งได้หลายแบบด้วยนะคะ แบบด้านบนเนี่ยนะคะ ตรงส่วนนี้ แบบด้านบนเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าเป็นการแบ่งระดับภาษาแบบง่ายๆ ก็คือสามารถแบ่งออกได้เป็นสองระดับนะคะ นั่นก็คือระดับที่เราเรียกว่าเป็นระดับแบบทางการนะคะ กับระดับที่ไม่เป็นทางการแบ่งง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ว่าค่อนข้างที่จะง่ายเนาะกับการที่เราจะเลือกแบ่งระดับทางภาษานะคะ ส่วนถ้าเราจะแบ่งย่อยๆเนี่ยก็สามารถแบ่งออกได้เป็นห้าแบบตรงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือแบบแรกแบบพิธีการนะคะ แบบทางการ แบบกึ่งทางการ แบบสนทนา แล้วก็แบบกันเองนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าแบบย่อยๆที่เราแบ่งกันในระดับพิธีการ ระดับทางการ ระดับไม่เป็นทางการหรือระดับต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแบ่งรายละเอียดย่อยได้ยังไงบ้างนะคะอ่ะมาดูที่อันแรกก่อนนะคะ อันแรกเราเรียกว่าเป็นระดับพิธีการเนาะ ระดับพิธีการเนี่ยฟังชื่อก็ดูรู้แล้วละค่ะว่ามันเป็นระดับที่ใช้ในงานพิธีการต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใช้เนี่ยมักจะเป็นผู้ส่งที่มีตำแหน่งนะคะ ใช้ในงานพิธีการนะคะ ภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นภาษาที่ระดับสูง มีการจัดเตรียมมาแล้ว เราจะไม่พูดภาษาระดับพิธีการเนี่ยหน้างานหรือว่าไปด้นสดกันหน้างานนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่างานที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะทางการเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการจัดเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะ ภาษาที่ใช้ก็ต้องมีความสละสลวย อลังการงานสร้างใช้ภาษาแบบฟุ่มเฟือยวิจิตรงดงามอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งระดับแบบนี้เนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะสังเกตได้ง่ายเนาะ อันไหนที่มันเป็นการใช้ประโยคแบบค่อนข้างที่จะอลังการพิธีการภาษามีความสละสลวยไพเราะวิจิตร อันนั้นแหละค่ะเป็นพิธีการแน่นอนนะคะ ซึ่งงานที่มีการใช้ภาษาในระดับพิธีการเนี่ยก็ได้แก่พวกการกล่าวสดุดีนะคะ การกล่าวไว้อาลัย การกล่าวปราศัย การกล่าวสุนทรพจน์ในงานที่เป็นทางการมากๆพิธีการ แล้วก็การกล่าวรายงานในพิธีมอบประกาศนียบัตรหรือว่าปริญญาบัตรต่างๆนั่นเองนะคะอ่ะเราลองมาดูที่ตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมคะอะไรให้พวกเราลองอ่านดูนะคะ ภาษาที่ใช้เป็นไงคะ ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามอลังการเนาะนะคะ เห็นไหม เป็นที่ประจักษ์เมื่อครั้งรับราชการในตำแหน่งนะคะได้เป็นผู้วางรากฐานการปรับปรุงและพัฒนานะคะ จากเกียรติคุณที่ประจักษ์และคุณูปการที่ปรากฏแก่การศึกษาของชาติ จึงมีมติเป็นการยกย่องประกาศเกียรติคุณให้ประกาศสืบไปนะคะอ่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างจากคำกล่าวเนาะในการ มอบปริญญาบัตรนะคะในพิธีมอบปริญญาบัตรนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่ามีภาษาที่เป็นยังไงคะอลังการใช้คำสวยงามเนาะคำว่าประจักษ์อย่างเงี้ยนะคะคำว่าประจักษ์ คุณูปการต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ยกย่องประกาศเกียรติคุณปรากฏสืบไปอันเนี้ยเป็นลักษณะของถ้อยคำในระดับพิธีการใช้กับการที่เป็นทางการเองนะคะอ่ะอันต่อไปค่ะเป็นระดับที่ซอฟต์ลงมาอีกนิดนึงเราเรียกว่าเป็นระดับทางการนะคะระดับทางการเนี่ยเป็นการใช้สารที่เป็นทางการเราใช้ในการติดต่อธุรกิจนะคะการประชุมที่เป็นทางการหรือว่าใช้ในงานติดต่องานราชการต่างๆนะคะซึ่งภาษาในระดับทางการเนี่ย มีลักษณะของการทำเป็นแบบฟอร์มนะคะตรงไปตรงมาไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยอ่านี่โน้ตไว้นะคะไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยนะคะเราจะพบ การใช้ภาษาในระดับทางการเนี่ยในประเภทของการเขียนรายงานการวิทำงานวิชาการการเขียนเรียงความบทความวิชาการนะคะในหนังสือราชการคำนำหนังสือหรือว่าจดหมายราชการเป็นต้นนะคะพูดง่ายๆในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นการติดต่อแบบธุระปะปังเป็นกิจจลักษณะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการใช้คำฟุ่มเฟือยจะใช้คำตรงไปตรงมานะคะแล้วก็จะใช้ถ้อยคำที่ ค่อนข้างจะเป็นทางการอยู่พอสมควรเลยนะคะอ่ะดูจากตัวอย่างนะคะเราจะเห็นว่าตัวตัวอย่างเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะก็ พูดถึงเรื่องบทละครนั่นเองนะคะก็เป็นการอธิบายเนาะว่าบทละครไทยคืออะไรต่างๆจะเห็นไหมคะว่าเขาเนี่ย ใช้ภาษาที่เป็นทางการไม่มีการใช้คำฟุ่มเฟือยเยินเยอะเลยนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการนำเสนอในเชิงของวิชาการนะคะถ้อยคำก็จะกระชับ เป็นทางการนั่นเองนะคะ อ่ะ อันต่อไปค่ะ ลักษณะของกึ่งทางการนะคะ คำของกึ่งทางการนี้นะคะเราจะเป็นการใช้ในระดับที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปแต่ว่าเป็นภาษาที่สุภาพนะคะใช้รูปประโยคแบบง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะสื่อสารกับผู้ที่ไม่สนิทนะคะ การเขียนบทความสารคดีต่างๆนะคะเรื่องเล่าต่างๆก็ใช้ระดับภาษาที่เป็นกึ่งทางการนะคะ อ่ะลองดูตัวอย่างนะคะในช่วง เรียนอยู่ระดับมัธยมผู้ที่ขยันมุ่งมั่นจะเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้จะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบกายทั้งสิ้นยกเว้นที่เขาคิดว่าจะสามารถทำให้เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ชีวิตนักเรียนมัธยมจึงมีแต่ติวติวติวกีฬาฉันไม่เล่นกิจกรรมฉันไม่มีเวลาทำและยิ่งห้องสมุดฉันไม่ทราบว่าจะเข้าไปทำไมเพราะเวลาทั้งหมดต้องใช้ท่องตำราอย่างเดียวนะคะเห็นไหมว่าลักษณะนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการพูดกันเนาะเป็นการสนทนากันนะคะแต่ใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ บางครั้งก็มีการใช้ประโยคแบบง่ายๆ หรือว่าใช้คำซ้ำคำซ้อนง่ายๆ อย่างเช่นคำว่านี้ค่ะ ติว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 เนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่เป็นภาษาแบบทางการละ เพราะทางการเราจะใช้คำว่าติวเนาะนะคะ แต่ในนี้มีการใช้คำว่าติวติวติวรวมกับประโยคที่เป็นประโยค ความเรียงที่ใช้ภาษาที่สุภาพมีแบบฟอร์มเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยจึงเรียกว่าเป็นการใช้ภาษาในระดับกึ่งทางการนั่นเอง คือมีการใช้คำที่สุภาพสวยงามนะคะ มารวมกันกับคำที่เป็นคำสนทนาทั่วไปเนี่ยคำว่าติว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 ต่างๆเนี่ยนะคะ เป็นต้นเนาะอ่ะในระดับต่อไปกันเลยค่ะ ในระดับต่อไปนะคะ เป็นคำในระดับสนทนาอันนี้ง่ายเลยค่ะ คือเป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับผู้ที่สนิทสนม คือประโยคสนทนาที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละ ประโยคไม่ซับซ้อนอาจจะมีคำซ้ำคำซ้อนคำศัพท์แสลงอะไรต่างๆ ได้หมดนะคะ เราใช้ในการเจรจาธุรกิจแบบไม่เป็นทางการ การประชุมแบบไม่เป็นทางการนะคะ หรืออาจจะมีเจอในงานเขียนที่มันเป็นบทพูดนะคะ งานเขียนต่างๆก็มีบ้าง ง่ายๆก็เป็นคำสนทนานั่นแหละ เพียงแต่เพียงแต่ไม่มีคำที่ไม่สุภาพ ยังเป็นคำที่สุภาพอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้ง่ายเนาะนะคะ เป็นการคุยกันทั่วไปนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะระดับกันเอง เป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารครอบครัวคนสนิท สื่อสารเรื่องใดก็ได้นะคะ ซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยเราจะไม่มีแบบฟอร์ม ไม่คำนึงถึงลักษณะแบบแผนอะไรต่างๆนานาไม่เลยนะคะ มักจะเจอในภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียนนั่นเองนะคะ ลักษณะแบบนี้เนี่ยตัวจุดที่จะสามารถสังเกตได้ก็คือเขาจะมีพวกทำคำทับศัพท์เยอะ อาจจะมีคำไม่สุภาพ หรือว่าดูหลักรูปประโยคแล้วเนี่ยก็มีความเป็นคำพูดมากกว่านั่นเองนะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยในรูปแบบนี้เนี่ยตามแบบแผนเนี่ยคือมักจะไม่เจอในงานเขียน แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถพบเจอเขาได้นะคะ ในงานการเขียนประเภทพวกในงาน Facebook หรือคอมเมนต์ตามเพจต่างๆเนี่ยก็มีการใช้ประโยคในลักษณะของระดับกันเองเนี่ยมากขึ้นเช่นกันนะคะอ่ะทีนี้อันนี้เนี่ยเป็นการให้เราเนี่ยสรุปอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจง่ายเนาะว่าภาษาในแต่ละระดับนะคะเราใช้กับโอกาสสถานที่ใดบ้างแล้วก็มีลักษณะภาษาที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันพิธีการเนี่ยก็ใช้ในงานที่มันเป็นพิธีการเนาะภาษาก็ค่อนข้างพิธีรีตองสละสลวยถ้าเป็นทางการเนี่ยก็ใช้ลักษณะของการประชุมงานเขียนจดหมายติดต่อธุรกิจงานราชการนะคะถ้อยคำตรงไปตรงมาขณะที่กึ่งทางการเนี่ยก็มีภาษาเป็นภาษาเขียนแต่มีภาษาพูดแทรกบ้างในขณะที่ไม่เป็นทางการเนี่ยนะคะ ก็จะมีการใช้บทพูดสนทนาเข้ามาเนาะ ส่วนกันเองเนี่ยก็จะใช้ภาษาที่มันแบบภาษาคะนองเลยอะ แล้วก็ทับศัพท์ แล้วก็ภาษาถิ่นนั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้ นี้ลักษณะภาษาระดับต่างๆเนี่ย เวลาเราเอามาใช้เนี่ย ก็มีการลักษณะการใช้เนาะที่แตกต่างกัน เริ่มตั้งแต่การเรียบเรียงเลยค่ะ ภาษาระดับต่างๆเนี่ยก็มีการเรียบเรียงที่มันแตกต่างกันนะคะ อย่างในระดับพิธีการหรือระดับทางการเนี่ยจะต้องมีการเรียบเรียงใช้ข้อความที่ต่อเนื่องกลมกลืนกันมากกว่าภาษาในระดับกึ่งทางการหรือภาษาอื่นๆนะคะ เพราะว่าการทางการอะเนาะ เราก็จะต้องใช้ถ้อยคำที่มันสวยงามสละสลวยถูกต้องชัดเจนไม่วกไปวนมานะคะ ซึ่งการเรียบเรียงนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยการเตรียมการพอสมควร มักจะไม่ค่อยมักเราจะไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรดี พูดสดหรือว่าด้นสดในภาษาที่เป็นระดับพิธีการหรือทางการเนี่ยนะคะ จะไม่มีเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการมาพอสมควร เราก็ต้องเตรียมให้ดีนะคะ แสดงถึง เขาเรียกว่าเป็นศักยภาพในการทำงานของเราด้วยนะคะเนาะ อันต่อไปกลวิธีการนำเสนอนะคะ ภาษาในระดับพิธีการเนี่ยจะเป็นการนำเสนอแบบกลางๆ คือเป็นการส่งสารไปยังกลุ่มบุคคลนะคะ โดยส่งในฐานะที่ผู้ส่งเนี่ยเป็นมีผู้เป็นมีตำแหน่งหรือบุคคลสำคัญนะคะ จะไม่เจาะจง เราสังเกตได้จากงานประกาศนะคะ งานสุนทรพจน์ หรือว่างานอะไรต่างๆ พวกนั้นนะงานเปิดพิธีต่างๆ ก็เป็นการส่งสารเพื่อคนทั่วๆไปเนาะ แต่ในขณะที่การสนทนาในระดับไม่เป็นทางการหรือระดับกันเอง หรือการสนทนาทั่วไปเนี่ย ก็จะค่อนข้างมีความเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้อันเนี้ยสำคัญเราเรียกว่าเป็นการใช้ถ้อยคำนะคะ ในการใช้ถ้อยคำในภาษาระดับต่างๆเนี่ย อันนี้ก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ ในเรื่องใดบ้างอันแรกเลยนะคะ เรื่องของ เอออันนี้อาจจะสลับกันเล็กเล็กเล็กน้อยนะคะ อันแรกเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของคำสรรพนามนะคะคำสรรพนาม อันนี้อาจารย์เพิ่มนิดนึงนะคะ คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง บุรุษที่สาม อันนี้ก็แตกต่างกันไปเนาะ ถ้าเป็นลักษณะแบบเป็นทางการ เป็นวิธีการเนี่ย เราก็จะแทนบุรุษที่หนึ่งตัวเราเองด้วยว่า ข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า ดิฉัน แบบนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นในงานสนทนาทั่วไปในระดับสนทนาหรือระดับกันเองเนี่ย ก็แทนไปเลยค่ะ เรานะ ฉันว่านะ เฮ้ย อาจจะเป็นชื่อตัวเราเองแบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็แตกต่างกันใช้เหมาะสมนะคะคำนามโอ้โหอันนี้มีเยอะเลยนะคะ ในระดับต่างๆ ก็มีการใช้คำนามที่มันแตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าโรงหนัง อันนี้เป็นภาษาพูดเนาะแต่เวลาเราเขียนในระดับที่เป็นทางการระดับพิธีการขึ้นไปเนี่ยก็จะควรจะใช้คำที่เป็นภาษาเขียนนะคะ ก็จะเป็นคำว่าโรงภาพยนตร์ ใบรับรองก็จะเป็นหนังสือรับรอง สแตมป์ก็จะเป็นดวงตราไปรษณียากรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปเป็นต้นนะคะคำวิสามัญนามนะคะ ในระดับทางการขึ้นไปเนี่ยเราจะไม่ใช้ตัวย่อนะคะ อย่างเช่นเราจะบอกว่ามหาวิทยาลัย หรือว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่าวอแหวนจุดอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องใช้ชื่อเต็มเวลาเขียนเนาะใช้ชื่อเต็มเท่านั้น กรอกข้อมูลคำว่าจังหวัดจะไม่ใช้ตัวย่อนะคะ ต้องใช้คำว่าจังหวัดเป็นต้นนะคะ ส่วนคำกริยาเนี่ย อันนี้ก็มีการใช้คำกริยาที่แตกต่างกันไปในระดับต่างๆยกอย่างเช่นคำว่าตายเห็นไหมคะ บุคคลที่มีสถานะแตกต่างกันเนี่ยเราก็มีการใช้คำคำที่สื่อคำว่าตายเนี่ยที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ หรือแม้แต่เวลาเราสื่อสารในระดับกันเองในระดับสนทนาต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้คำกริยาที่ต่างกันไปด้วยเนาะคำวิเศษนะคะคำวิเศษคือการที่ใช้เสริมหรือขยายคำนามหรือกริยาต่างๆเนี่ยเราเราเรียกมันว่าคำวิเศษเนาะในระดับทางการหรือการเขียนระดับภาษาเขียนเนี่ยนะคะไม่นิยมใช้คำวิเศษบอกลักษณะเปรี้ยวจี๊ดขมปีอ้วนฉุล้อหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีเราจะไม่ใช้คำนั้นในภาษาระดับทางการเรามักจะใช้คำว่ามากหรือว่าจัดต่อท้ายเช่นเปรี้ยวมากขมมากอ้วนมากอย่างเงี้ยนะคะยุ่งมากแบบนี้เป็นต้นนะคะส่วนคำอื่นๆอย่างเช่นคำบุพบทคำสันธานคำสรรพนามพวกนี้เนี่ยเราจะใช้ร่วมกันทุกระดับเพียงแต่อาจจะมีข้อสังเกตยกอย่างเช่นคำที่เป็นพิธีการคำที่เป็นทางการอย่างเงี้ยนะคะมักจะไม่ค่อยใช้คำลงท้ายประโยคเนาะอย่างเช่นคะครับซินะเถอะวะโวยอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เนี่ยจะใช้ในระดับที่มันไม่เป็นทางการหรือระดับกันเองเท่านั้นเป็นต้นนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาฝึกสังเกตกันนะคะว่าในระดับห้าแบบนี้เนี่ยอันไหนเป็นระดับไหนบ้างเนาะนักศึกษาลองดูแล้วก็สังเกตไปพร้อมกันกับอาจารย์นะคะอ่ะประโยคอันแรกหรือว่าวลีอันแรกเนาะเราบอกว่าบ้านเมืองไทยเราดำรงมั่นคงมาช้านานเพราะคนไทยมีความพร้อมเพรียงอันเข้มแข็งอ่าลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นยังไงคะอันนี้นี่น่าจะเป็นประโยคในระดับไหนเอ่ย มีห้าระดับ พิธีการ ทางการ กึ่งทางการ สนทนา กันเองนะคะ อ่ะ เฉลยนะคะ ประโยคแรกเนี่ยเป็นประโยคในระดับที่เราเรียกว่าระดับพิธีการ เพราะมีเนี่ยค่ะ อืม นี่เลยนะคะ มีคำว่ามั่นคง ดำรงนะคะ มาช้านาน เห็นไหม โอ้ ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า มั่นคง ดำรง มาช้านาน เป็นการใช้ภาษาที่ประณีตสระสรวย เนาะ ก็ถึงเป็นลักษณะของพิธีการนะคะ ประโยคที่สองค่ะ นายกรัฐมนตรีกำลังบรรยายเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ เอ ฟังดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เฉลยนะคะ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะแบบทางการเนาะ ก็คือเป็นการบรรยายทั่วไปเลยค่ะ โดยใช้ภาษาที่เป็นภาษาที่เป็นทางการ ภาษาเขียน เห็นไหมคะ รูปแบบประโยคเนี่ยแบบมีแบบฟอร์มคือประธาน บอกไปเลยเนาะ เป็นประธานนายกรัฐมนตรี กิริยา กำลังบรรยาย กรรม อ่ะ บรรยายเรื่องอะไรล่ะ บรรยายเรื่องปัญหาเศรษฐกิจแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ ประโยคที่สาม เท่าที่พบการทำงานส่งครูของนักเรียนแย่มากจริงๆ การทำงานส่งครูของนักเรียนแย่มากจริงๆนะคะ อ่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แย่มากจริงๆ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนเลยนะคะ เป็นแบบไหนเอ่ย แบบไหนคะ แย่มากจริงๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นภาษาในระดับที่เราเรียกว่า ภาษาระดับสนทนาเนาะ แย่มากจริงๆ แบบนี้นะคะ ก็เป็นคำที่เราใช้ในการสนทนาตรงนี้แย่มากจริงๆทั่วไป อ่ะ ลองมาดูค่ะ อันที่สี่ หากจะพูดถึงการออกแบบปก นิตยสารฉบับดังกล่าวถือว่าออกแบบได้ดีทีเดียว อ่า อันนี้เนี่ยเป็นแบบไหนเอ่ย ได้ดีทีเดียว เนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบค่อนข้างที่จะทางการแล้ว แต่ว่าได้ดีทีเดียว คำว่าทีเดียวเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นภาษาพูดเนาะ ก็จะเป็นกึ่งทางการนะคะ ส่วนอันสุดท้าย ร้านนี้กินแล้วห้ามชักดาบนะ โอ้โห คำว่าชักดาบ ชักเลย เป็นยัง ชักเลย ขอโทษนะคะ ชัดเลย เป็นยังไงคะ ชักดาบ เออ นะคะ ก็เป็นภาษาเป็นศัพท์แสลงเนาะ หมายถึงเป็นไงคะ กินแล้วก็ไม่จ่ายเงิน หนีนั่นเอง เบี้ยวไม่ยอมจ่ายนะคะ ก็เป็นภาษาในระดับกันเองนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็มีให้พวกเราได้ฝึกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้อันที่สำคัญนะคะ ก็คือบริบทการใช้ภาษาระดับภาษาเนี่ย เราจะใช้อย่างไรนะคะ ก็ต้องพิจารณาดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คู่สนทนาหรือผู้ที่เราจะส่งไปเนี่ย เขาเป็นใคร ฐานะอะไร สนิทกันหรือไม่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ สอง เราเนี่ยจะเอาคำไปใช้เนี่ยในโอกาสอะไรนะคะ อันนี้สำคัญเลย โอกาสจะเป็นตัวบ่งบอกที่สำคัญมากนะคะว่า เราเนี่ยจะเอาไปใช้อยู่ในโอกาสใดนะคะ งานพิธีการ งานพิธีการก็ต้องใช้ในลักษณะที่มันเป็นภาษาระดับทางการเลยเนาะ งานฉลองที่ไม่เป็นทางการ อ่ะ ฉลองอะไรดีล่ะ โอเค เป็นงานมงคลสมรส อ่า เราได้รับเชิญให้ไปพูดอวยพรในงานมงคลสมรส ก็ต้องดูอีกแหละนะคะว่าเราเนี่ยบุคคลที่เราไปอวยพรเนี่ยสนิทสนมกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นเพื่อนกัน เราก็อาจจะใช้ถ้อยคำที่แบบสนทนากันเอง ขอให้แกแฮปปี้มากๆ มีความสุขลันล้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปในฐานะเป็นอะไรดีล่ะ เจ้านายหัวหน้างานไปอวยพรงานแต่ง อ่า ให้ลูกน้อง เราใช้มาขอให้พวกคุณ ขอให้ทั้งคู่มีความสุขแฮปปี้ดีดาอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะสมเนาะ เราก็ต้องใช้คำที่มันค่อนข้างสุภาพแล้วก็เป็นทางการนิดนึง อาจจะเป็นใช้ในระดับที่เป็นระดับกึ่งทางการแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ เนื้อหาหรือสื่อต่างๆพวกนี้ใช่ทั้งหมดนะคะ ที่เราควรจะเหมาะสม หรือสื่อที่เราใช้ ถ้าเราใช้สื่อในการสื่อสารเนี่ยเป็นจดหมาย เราก็ควรจะใช้ภาษาในระดับภาษาเขียนแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเราใช้ Facebook เป็นสื่อในการส่งผ่านเนี่ย เราก็จะพบว่า Facebook เนี่ยก็จะใช้สื่อที่จะใช้ระดับภาษาที่ค่อนข้างเป็นกันเองหรือว่าระดับสนทนาเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่อีกนั่นแหละค่ะ ว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานะไหน ถ้าเราเป็นเจ้าของเพจหรือเราทำเพจเกี่ยวกับเพจให้หน่วยงานราชการเนาะ เวลาเราจะตอบคำถามใน Facebook อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ควรจะตอบโดยภาษาในระดับที่เป็นกึ่งทางการ หรือระดับสนทนาทั่วไปจะใช้เป็นศัพท์แสลงหรือศัพท์ภาษาถิ่นอย่างเงี้ย หรือคำไม่สุภาพแบบเนี้ยก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้ระบบบริบทในระดับภาษาแบบใดเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงนะคะว่าเราเป็นใครใช้โอกาสไหนใช้ผ่านสื่อใดสถานะไหนทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยเอามาพินิจพิเคราะห์ว่าเราควรจะใช้ภาษาในระดับใดจึงเหมาะสมที่สุด ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะคะในการทำงาน หากเราใช้ภาษาได้เหมาะสมถูกต้องตามบริบทต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบดูเป็นมืออาชีพในการทำงานนั่นเองนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากๆ อยากจะฝากบอกกับพวกเราไว้ด้วยนะคะ โอเคว่าถ้าเราคุยกันกับเพื่อนทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าเราเนี่ย ไปติดต่อกับหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานอื่นๆ หรือแม้แต่เราอาจจะเป็น ทำเพจช่องทางทางการตลาดต่างๆ ใช้ในการสื่อสารอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราใช้คำที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องเนี่ย มันจะทำให้เราดูไม่เป็นมืออาชีพทันทีอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราจะต้องคำนึงถึงแล้วก็ระมัดระวังไว้ให้ดีนะคะสำหรับการเลือกใช้ระดับภาษาให้ถูกต้องตามบริบทและเหมาะสมนั่นเองค่ะ